สวัสดีจ้าทักทายนะคะ เช้านี้ที่อเมริกา เอพาเพื่อน มาเดินออกกำลังกายตอนเช้า น้องโควี <laughs> แมวน้องแมวเดินตามมาออกกำลังกาย นี่ ฝั่งนู้นก็หมอกเต็มเลยเพื่อน อันนี้ยามเช้านะ เอตื่นมาตั้งแต่ตอนเช้าละมาทำกับข้าวให้คุณสามีไปทำงานจ้ะ นี่ มองไม่เห็นบ้านพ่อเลยหมอกเต็มเลยเพื่อน เอ้ย โควีบอก เอ๊ะทำไมเดินเดินเดินเส้นถนนไปตรงนู้นเพื่อนเดี๋ยวอ้อมเข้าไปในบ้านพ่อ พาเพื่อนเดินออกกำลังกายแป๊บหนึ่ง นี่ พ่อเมื่อก่อนนี้พ่อก็เดินออกจากที่บ้านใช่ไหมที่บ้านพ่อนะ เห็นหมอกบางเต็มเลย พ่อก็จะเดินมากับน้องแจ็คน้องหมานะ แกก็จะเดินไปตามเส้นทางตรงนู้นเห็นไหม เดินไปกับน้องแจ็ค ตอนเช้าๆออกกำลังกายเดินไกลเหมือนกันแหละเพื่อนๆจ๋า เอ๋ก็เดินพาน้องแมวผัดทางผัดไทยใส่สายจูงเดินไปกับพ่อเหมือนกันนะก็สนุกอีกแบบเพื่อนๆพ่อก็สุขภาพร่างกาย แข็งแรง ได้ยินเสียงน้องนงน้องนกไหม <laughs> เออโควีก็เดินตามมาเห็นไหม เออสาวสวยสาวสวย เดินตาม ส่งความน่ารักให้เพื่อนๆชม นี่ เช้าเช้า จะเอจะเอ โควีจะเอ โอ้ สาวสวย โอ้ไงคะ แล้วเรา พาเพื่อนๆเดินอ้อมไปทางนู้นตรงสระเพื่อนๆ เดินออกกำลังกายกัน นี่ เพื่อนเห็นไหม อันนี้ก็เป็นถนน โควี่ยังไงลูกหืเมียวเมียวอย่างเงี้ย ธรรมชาติยืดเส้นยืดสายโอ้ใส่เสื้อสองสามตัวแล้วนะเพื่อนๆขนาดหิมะยังไม่มาเนี่ย ถ้าหิมะมาต้องใส่หมวกใส่นี่ที่ป้องหู ใส่ถุงมือ ถุงมือนี่ก็ดีดีเพื่อนๆอันนี้ชาร์จแบตได้ด้วย ให้ความอบอุ่นอะ แต่เอ๋ยังไม่ได้ชาร์จนะมีสายชาร์จ มีหลายระดับเลยนะความถุงมือมีแบบ อุ่นมากอุ่นน้อยอุ่นมากอะไรเงี้ย เออของดีเพื่อน อยู่เมืองหนาวต้องดูแลตัวเองเพื่อนจ๋า ปะโควี่พาเพื่อนเข้าบ้านกันลูกปะ เช้านี้อเมริกาสดชื่นหมอกลง อุ้ยต้นมงต้นไม้ <coughs> ดูต้นนี้นี่เพื่อนจ๋า ไปเบยไปไปหมดละ สวยงาม ใช่ไหมโควี่เอ้ย ตอนเย็นๆน้องกวางอะชอบมาเดินบริเวณนี้เว้ยเพื่อนๆจ๋าเพราะว่ามีสระน้ำอยู่ตรงนี้ไง เดินออกกำลังกายตอนเช้าสดชื่นสดชื่น อ้าวอันนี้รถใครวะ นี่ เห็นไหม เฮ้ย รถใครวะ มาจอดบ้านพ่ออะ โควี่อันนี้รถใครอะมาจอดตรงเนี้ย ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย อันนี้รถใครไม่รู้เพื่อนๆนะ รถเพื่อนพ่อเหรอ เขามาจอดทำไมอะ โควี่ <laughs> กระโดดขึ้นไปสำรวจแล้วฮะ เออ ไปลูกไป เข้าบ้านกันลูกไปโควี่โควี่ไพเปอร์ไปไหนวะเนี่ย โควี่ beautiful girl มาดูสระน้ำเพื่อน โอ้สวยงามเพื่อน โอ้โหโอ้โห เห็นไหม น้องปลาก็กระโดดขึ้นมาเหนือน้ำหาอาหารกินละ มีใบบงใบบัวด้วยเห็นไหม เออใบเล็ก โควี่ปะเข้าบ้านกันลูกปะ พาเพื่อนเดิน ยามเช้าบรรยากาศอย่างนี้ก็สดชื่นดีนะเพื่อนจ๋า <laughs> เพื่อนชอบไหมธรรมชาติธรรมชาติ นี่ อู้ได้ยินเสียงปลาเลย รุบรุบ เหนือน้ำ เอาโควี่ เดินไปไว้หน่อยลูกมา เมื่อคืนนี้ น้องสาวของโควี่เข้าบ้านเกือบตี 2อะ เที่ยวไกลจัดน้องแมว เพื่อน บรรยากาศดีดีเพื่อนเอ้ย สดชื่น สุขภาพจิตสุขภาพใจดีมาก โอเคค่ะเพื่อนๆถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้เอเป็นกำลังใจ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศที่อเมริกาด้วยกันนะคะแล้วไว้เอถ่ายเพื่อนๆชมใหม่เด้อกับวิวสวยๆยามเช้านะคะ ขอบคุณค่ะ